ม็อบประชาธิปัตย์ยึดกระทรวงมหาดไทยต่อนะคะ ขณะที่แกนนำก็โล่งอกไม่ถูกบุกยึดคืนพื้นที่ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเน้นไปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะแทน แต่ยังห้ามสื่อมวลชนเข้าพื้นที่ด้านในเช่นเดิมค่ะ ที่บริเวณหน้ากระทรวงมหาดไทยกลุ่มผู้ชุมนุมม็อบประชาธิปัตย์ที่นำโดยนายสมศักดิ์โกไสยสุขแกนนำสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือสรส.ยังคงตั้งเวทีปักหลักชุมนุมเพื่อไม่ให้ข้าราชการสามารถเข้าทำงานได้ตามปกติแม้จะมีมวลชนเพียงประมาณหนึ่งร้อยคนที่นั่งรับฟังการปราศัยของแกนนำย่อยปลุกระดมขับไล่รัฐบาลซึ่งได้กล่าวโจมตีการบริหารงานของรัฐบาลโดยเฉพาะเรื่องพลังงานและโครงการรับจำนำข้าวสลับกับการเล่นดนตรีอย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากนี้นะคะจากการจราจรบริเวณโดยรอบกระทรวงมหาดไทยยังคงสามารถสัญจรได้ตามปกติมีเพียงบริเวณด้านหน้ากระทรวงมหาดไทยที่การจราจรติดเล็กน้อยอาจจะเป็นเพราะทราบข่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้าไปขอคืนพื้นที่บริเวณแจ้งวัฒนะจึงทำให้บรรยากาศผ่อนคลายลงอย่างมากซึ่งต่างจากเมื่อวานนี้ที่มีการนำมวลชนออกมาป่วนสร้างความเดือดร้อนปิดตามสี่แยกถนนหลังจากที่มีกระแสข่าวศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.จะเข้ามาขอพื้นที่บริเวณกระทรวงมหาดไทยจึงทำให้ในวันนี้มาตรการการรักษาความปลอดภัยของการรักษาความปลอดภัยค่อนข้างต่ำมีเพียงแค่ สองถึงสาม คนประจำจุดตรวจค้นคนเข้าออกอย่างเข้มงวดและไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปในบริเวณพื้นที่การชุมนุมโดยอ้างนะคะว่าเรื่องของการนำเสนอข่าวที่ไม่เป็นกลางขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมเองยังคงใช้ผ้าคาดหัวสีเขียวอ่อนซึ่งคล้ายกับปลอกแขนของนักข่าวที่สมาคมนักข่าวต่างประเทศได้ท้วงติงไปก่อนหน้านี้ค่ะ